ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังพอดแคสต์พักกายพักใจ กับเรา พัฒกิจมานาประจำวัน ในคืนนี้ เราจะใคร่ครวญกันในหัวข้อ เราได้พบกับความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าแม้ในยามยากลำบาก พระเจ้าทรงให้ช่วงเวลานี้เพื่อคุณจะยอมให้ตัวเองช้าลง และสงบนิ่งต่อพระพักตร์พระองค์ได้ ให้คุณหลับตาลง และค่อยๆวางศีรษะของคุณลงบนหมอน ผ่อนความตึงเครียดทั้งหลายในตัวคุณให้คลายออกไป ให้การทรงสถิตของพระเจ้าเข้ามาเติมเต็มคุณ การพักสงบในสันติสุขนี้ คือของขวัญจากพระเจ้าที่ประทานแก่ลูกๆของพระองค์ นี่คือเวลาที่คุณจะมอบวางทั้งความปิติยินดี และภาระหนักของวันนี้ไว้ที่พระองค์ และเปิดใจของคุณ รับความหวังสดใหม่ และความมั่นใจจากพระวจนะของพระองค์ พระบิดา ขอให้จิตวิญญาณของเราได้พักในเวลานี้ ขณะที่เราเข้าสู่การสงบนิ่งต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ โปรดเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี และเปลี่ยนความเศร้าโศก ให้เป็นการร้องเพลง เพราะพระองค์ควรค่าแก่การสรรเสริญเสมอ พระองค์คือพระศิลามั่นคงที่เรายืนอยู่ แม้ในวันเวลาแห่งความยากลำบาก ฮาบากุกบทที่3ข้อ 17-18 กล่าวว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไป ทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า เมื่อคิดถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึงประชากรของพระองค์ ผ่านกองทัพบาบิโลนที่โหดร้ายน่าหวาดกลัวผู้เผยพระวจนะฮาบากุกก็ตัวสั่นเทาหัวใจเต้นแรง และพละกำลังเรี่ยวแรงหายไปหมด ความหวังดูมีน้อยนิด และไม่มีอะไรให้ร่าเริงยินดี อย่างไรก็ตามผู้เผยพระวจนะกล่าวว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกก็ขาดไป ทุ่งนามิได้ผลิตอาหาร แม้ฝูงแพะแกะขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ ข้าพเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพเจ้า พระเจ้ายังคงเป็นพระเจ้า แม้กระทั่งในภัยพิบัติและหายนะ พระองค์ทรงอุ้มชูผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์เอาไว้แนบชิดพระองค์ ฮาบากุกมองไม่เห็นความหวังในตัวเอง หรือใครกลุ่มใดก็ตามบนโลกนี้ และคนเหล่านั้น ก็ไม่ใช่ที่ที่จะพบความหวังที่แท้จริงได้ คุณกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งหายนะของตัวเองอยู่หรือเปล่า ในใจของคุณ รู้สึกเหมือนกับผลไม้ที่กำลังเหี่ยวแห้งไป เหมือนทุ่งนา ที่ไม่ออกผลอยู่หรือไม่ ให้คุณเข้ามา และใคร่ครวญถ้อยคำเล็กๆ แต่ทรงพลังของฮาบากุก ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าจะร่าเริงในพระยาเวห์ พระองค์จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ขณะที่เราเข้าสู่การอธิษฐาน ให้เราสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ การทรงสถิตของพระเจ้า คือสถานที่แห่งการพักสงบและสันติสุข ปรับหัวใจของคุณใหม่อีกครั้ง และปล่อยให้ตัวคุณ ได้รับการเติมเต็ม จากการทรงสถิตอันสงบนิ่งของพระเจ้า ผู้ทรงฤทธานุภาพของเรา พระองค์ทรงสัญญาว่า จะทรงฟังทุกถ้อยคำจากปากของเรา และทุกสิ่งที่อยู่ในใจเรา ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดา เรานำความว่างเปล่าของเรา การไม่เกิดผลของเรา ความต้องการของเรา ความปรารถนาของเรา มามอบไว้กับพระองค์ ความทุกข์ใจเหล่านี้ฉุดใจเราดิ่งลง ถึงกระนั้น เราจะร่าเริงในพระองค์ เราจะชื่นใจยินดีที่พระองค์ได้ช่วยกู้เรา พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์คือแหล่งแห่งความชื่นชมยินดีของเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดประทานบทเพลงสรรเสริญ เพื่อเราจะร้องถวายแด่พระองค์ได้ ในความเงียบสงัดของคืนนี้ เพราะเราจะได้เห็นความดีงาม และความสัตย์ซื่อของพระองค์อีกครั้งหนึ่ง แม้ในความทุกข์ยากของเราก็ตาม ฮาบากุกบทที่3ข้อ19กล่าวว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้า พระองค์ทรงทำให้เท้าของข้าพเจ้าเหมือนตีนกวางตัวเมีย พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าเดินไปบนที่สูงทั้งหลาย ให้เราจบด้วยการอธิษฐาน พระบิดาบนสวรรค์ โปรดอวยพระพรเราด้วยความร่าเริงยินดีในคืนนี้ ไม่ใช่เพราะจากสถานการณ์ของเรา แต่เพราะพระองค์ทรงอยู่กับเราเสมอ ความรักของพระองค์ไม่เคยล้มเหลว พระดำรัสของพระองค์ไม่เคยล้มเหลวสักคำเดียว พระกำลังของพระองค์ไม่เคยล้มเหลว ขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่สิ่งเหล่านี้คือเหตุผลทั้งสิ้นให้เราได้ชื่นชมยินดี ไม่ว่าเรากำลังพบกับอะไรก็ตาม อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน